สวัสดีเพื่อนๆชาวจินทิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้าย ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบห้ากันต่อเลย หลังจากที่ในฝั่งของสือวูยาศิษย์ลำดับที่เจ็ดได้มาพบกับศิษย์ลำดับที่หนึ่งอย่างยู่เฉิงไห่บัดนี้ทั้งสองก็ยังคงสนทนากันต่อไป ฮึศิษย์พี่รองของเจ้านะได้สังหารคนของข้าไปคนหนึ่ง ถ้าหากข้าไม่ได้มาที่นี่เป็นการส่วนตัวข้าเกรงว่าข้าอาจจะเสียคนของข้าเพิ่มขึ้นแน่ ยู่เฉิงไห่พูดด้วยน้ำเสียงที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ดีนะครับ สือวูยารีบพูดขึ้นในทันที เออศิษย์พี่ใหญ่ได้โปรดใจเย็นลงก่อน ที่ศิษย์พี่รองทำแบบนั้นน่ะ ที่เขาสังหารเฉินเหวินเจียไปเพราะว่าเจ้านั่นเอาตัวเข้ามาขวางเส้นทางของศิษย์พี่รองเอาไว้ เจ้านั่นสมคบคิดกับสำนักหยุน สำนักเทียนและสำนักหลัวอย่างลับๆ ศิษย์พี่รองเห็นแบบนั้นก็เลยช่วยกำจัดเจ้านั่นไปให้พ้นทางก็เท่านั้นเอง ข้าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากกว่า สือวูยาได้พูดขึ้น อยู่เฉิงไห่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบกลับมาอย่างไม่แยแส เฮ้อ ข้ารู้จักเฉินเหวินเจียดี เจ้านั่นน่ะเป็นแค่เบี้ยเท่านั้น อย่างน้อยๆ การใช้เจ้านั่นก็ทำให้ข้าได้จัดการกับยอดฝีมือจากสำนักแห่งความบริสุทธิ์ลงได้ แม้ว่าศิษย์พี่รองของเจ้านั้นจะเป็นคนที่มีมิตรไมตรีจิต ยังไงก็ตาม แต่ถึงแบบนั้นเขาก็โง่เกินไป จิตใจของเขาเรียบง่ายเกินไปไม่สลับซับซ้อน ศิษย์พี่รองของเจ้านะไม่เคยเข้าใจความคิดของข้าเลย สือวูยานะครับรีบตอบกลับมาพร้อมกับรอยยิ้ม ศิษย์พี่ใหญ่พูดถูกทุกอย่าง ฮึศิษย์น้องเจ็ดข้าขอถามอะไรเจ้าสักหน่อย ถามมาได้เลยครับศิษย์พี่ใหญ่ข้าจะบอกทุกอย่างที่ข้ารู้เอง สือวูยารีบตอบกลับ เจ้านะมักจะเป็นผู้ที่มองเห็นภาพรวมของสิ่งต่างๆได้เสมอ เจ้าคิดว่าศิษย์พี่รองของเจ้านะทำถูกไหม อยู่เฉิงไห่ได้ถามออกมา เออ ข้าคิดว่าศิษย์พี่รองทำผิดไปแล้ว สือวูยาตอบกลับมาตรงๆ เฮ้อ เจ้ามักจะมีมุมมองที่ไม่เหมือนใครเลยนะศิษย์น้องเจ็ดใบหน้าของยูเฉิงไห่ในตอนนี้กำลังแสดงความยินดีออกมา หลังจากนั้นนะครับเขาก็พูดต่อไป ถ้าหากข้าตัดสินใจที่จะกวาดล้างเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ไป เจ้าจะทำยังไงหือ เออ ข้าก็จะสนับสนุนข้าก็จะสนับสนุนศิษย์พี่อย่างเต็มที่ อยู่เฉิงไห่นะครับที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็ตอบกลับมาด้วยความหัวเราะ เฮ้อเฮ้อ เจ้าก็รู้จักข้าดี ศิษย์ ศิษย์น้องวูหยา ศิษย์พี่รองได้ฝากข้อความมาถึงท่านด้วยครับศิษย์พี่ใหญ่ เขาบอกว่าเขาไม่มีเจตนาที่จะเข้าไปยุ่งเรื่องของศิษย์พี่ใหญ่เลย เพราะแบบนั้นคงจะดีกว่าถ้าหากศิษย์พี่ใหญ่เองไม่เข้ามายุ่งเรื่องของเขาด้วยเช่นกัน สือวูหยาได้ส่งมอบข้อความที่ได้รับฝากมาจาก ยู่ช้างตงอย่างครบถ้วน หืม เจ้านั่นยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ อยู่เฉิงไห่สายหัว ลืมมันไปซะเถอะ ในตอนนี้เจ้าอย่าเพิ่งพูดถึงเจ้านั่นให้เสียบรรยากาศเลยได้ไหม เรามาดื่มกันดีกว่า ลูกน้องของยู่เฉิงไห่สองคนรีบนำเหล้าปลาอาหารมาวางไว้บนโต๊ะ สือวูหยาทีนแบบนั้นนะครับก็ได้ถึงกับพูดไม่ออกแต่ถึงแบบนั้นเขาก็รู้ดีอยู่แล้วว่าศิษย์พี่ใหญ่ของเขาคนนี้รักการดื่มเป็นชีวิตจิตใจแน่นอนว่าตัวเขานั้นไม่คิดที่จะปฏิเสธศิษย์พี่คนนี้แน่หลังจากดื่มเหล้านะครับไปสามจอกยู่เฉิงไฮก็ได้พูดออกมาอีกครั้งศิษย์น้องเจ็ดลมอะไรหอบเจ้ามาถึงที่นี่กัน สือวูหยานะครับวางจอกเหล้าของตัวเองและพูดขึ้นในทันทีว่า กล่องของท่านอาจารย์นี่ไง ยู่เฉิงไฮได้ยินเช่นนั้นก็ได้ขมวดคิ้วนะครับและแล้วเขาก็พูดขึ้นในทันทีว่าหลังจากที่ข้าแยกตัวออกมาฝึกฝนอย่างสันโดษข้าก็ได้ยินมาว่าท่านอาจารย์ถูกศิษย์ยอดมหาฝีมือฝ่ายคุณธรรมเข้าโจมตีท่านอาจารย์ในตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่ในจินถิงซานไปวันๆเท่านั้นแล้วกล่องใบนี้มันมีความสลักสำคัญอะไรกันหึ เออกล่องใบนี้ลึกลับมากแม้แต่อาวุธดับสวงสวรรค์ก็มิอาจทำลายมันได้มันต้องใช้อาวุธทั้งหกในการเปิดกล่องในตอนนี้เหลือเพียงอาวุธแค่สองชิ้นเท่านั้นอาวุธชิ้นแรกที่เหลือจากสองนั่นก็คือดาบนินโลหิตของศิษย์พี่ใหญ่และอาวุธของศิษย์น้องหกอย่างบ่วงแห่งรักในตอนนี้ท่านอาจารย์ได้ถือครองบ่วงแห่งรักเอาไว้ในมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่เฉิงไห่ได้ยินแบบนั้นตอบกลับกลับไป ท่านอาจารย์นะมีสมบัติล้ำค่ามากมายทำไมท่านต้องสนใจกล่องใบนี้เป็นพิเศษด้วยล่ะเจ้าคิดว่ามีอะไรอยู่ข้างในงั้นเหรอศิษย์น้อง สือวูยาสายหัวในทันทีเออข้าก็มิอาจรู้ได้แต่ถึงแบบนั้นมันต้องมีค่ามาก มากเกินกว่าที่จะปฏิเสธการเปิดมันมีค่ามากพอที่จะต้องเปิดแน่บางทีมันอาจจะเป็นสมบัติที่ผนึกเอาไว้ บางทีมันอาจจะเป็นสมบัติที่ถูกผนึกเอาไว้ซ่อนอยู่ ถ้าหากศิษย์พี่อยากจะกวาดล้างเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ข้าคิดว่าสมบัติล้ำค่าที่อยู่ข้างในมันจะต้อง มีค่าอย่างแน่นอน เจ้าเองก็พูดมีเหตุผลอยู่เฉิงไฮได้ยกมือขวาขึ้นในตอนนั้นนะครับก็มีแสงเจิดจรัสสว่างเจิดจ้าเกิดขึ้นดาบนินโลหิตได้บินเข้าไปอยู่ในมือของเขาฟุฟ วางดาบของศิษย์พี่ลงบนช่องตรงนี้เมื่อกลไกของกล่องทำงานมันก็จะเปิดขึ้นสือวูหยาชี้ไปยังช่องช่องว่างของดาบนินโลหิตในตอนนั้นเองนะครับอยู่เฉิงไฮไม่ได้ใส่ดาบนินโลหิตไปในช่องว่างนั้นเลยเขาจ้องมองดูอย่างละเอียด ศิษย์น้องรอง กับเจ้า เลือกแล้วแล้วถ้าหากข้าไม่ทำตามล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น สือวูหยาที่ได้ฟังแบบนั้นนะครับก็ได้ยิ้มไม่ยิ้มออกมาเบาๆตัวเขาไม่คาดคิดว่าจะได้ยินคำถามนี้เขาจึงพูดขึ้นในทันทีว่า <coughs> เออกล่องใบนี้ถูกถูกนำลงมาจากภูเขาจินถิงซานโดยศิษย์พี่หมิงซื่ออิน ศิษย์พี่สีเองก็มีอาวุธระดับสวงสวรรค์อยู่กับตัวแล้วมันเป็นอาวุธที่ดูคล้ายกับทั้งเคียวและดาบในเวลาเดียวกันศิษย์พี่สี่ได้ให้เวลาข้าทั้งหมดเจ็ดวันด้วยกันข้าคิดว่าหากศิษย์พี่สี่ไม่ได้กล่องนั้นกลับคืนภายในเวลาที่กำหนดท่านอาจารย์คงโกรธเป็นแน่หืม ยิ่งคนเราแก่ตัวลง คนเราก็จะทำตัวเหมือนเด็กๆสินะ อยู่เฉิงไห่ได้สะบัดนิ้วนะครับก่อนที่จะพูดขึ้น พุฟ ดาบนินโลหิตหมุนไปรอบๆแต่ถึงแบบนั้นนะครับมันก็ไม่ได้เข้าไปในช่องว่างบนตัวกล่องลึกลับดาบนินโลหิตนั้นพุ่งไปหาผู้ฝึกยุทธที่รวมตัวกันอยู่ใต้รถม้าสือวูยาถึงกับผงะเขามองลงไปที่เบื้องล่างอย่างตื่นตกใจเฮ้นั่นมัน อย่าบอกนะสมาคมมังกรฟ้าเมื่อดาบนินโลหิตพุ่งออกมาจากรถม้ามันก็ได้หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับบนอากาศในตอนนั้นเองพลังงานดาบที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นรูปแบบต่างๆก็ได้ ปรากฏขึ้นดาบนินโลหิตของจริงนะครับได้ยิงพลังปล่อยตัวยิงพลังจากตัวเองออกมาเรื่อยๆพลังลมปราณที่ถูกปล่อยออกมามันควบแน่นจนกลายเป็นดาบนินโลหิตที่มีพลังงานขนาดเล็กพุ่งออกไป อะอะอะบ้าน่าอนุสรณ์สวงสวรรค์แห่งความมืดสือวูยาได้อุทานออกมาพร้อมกับพยักหน้า อนุสรณ์สวรรค์แห่งความมืดนั้นเป็นกระบวนท่าที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากของยู่เฉิงไห่นับตั้งแต่เขาได้ดาบนินโลหิตมาเขาก็ได้ประสานความสามารถของมันนะครับเข้ากับเคล็ดวิชาสุดยอดแห่งสวงสวรรค์แห่งความมืดจนสุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นอนุสรณ์สวงสวรรค์แห่งความมืดไม่มีผู้ฝึกยุทธคนไหนกล้าดูถูกกระบวนท่าที่ทรงพลังนี้ไม่จำเป็นต้องพูดถึงผู้ฝึกยุทธที่มาจากมังกรฟ้าเลย เมื่อพวกเขาสังเกตเห็นใบมีดทั้งหลายในตอนนั้นเองพวกเขาก็ได้ตายไปเสียแล้วหลังจากการโจมตีนี้ผ่านพ้นไปนะครับมีเพียงร่องรอยของ เลือดมากมายและกลิ่นคาวที่หลงเหลืออยู่ในอากาศเท่านั้น ดาบนินโลหิตนับว่าเป็นสุดยอดอาวุธระดับสวงสวรรค์ที่โดดเด่นในบรรดาอาวุธระดับสวงสวรรค์ทั้งหมดมันสามารถโจมตีทะลวงผ่านด่านป้องกันหลายชั้นของเหล่าผู้ฝึกยุทธระดับกลางได้อย่างง่ายดายพลังร่างอวตารของผู้ฝึกยุทธเองยังเคยถูกกระบวนท่าอนุสรณ์สวงสวรรค์แห่งความมืดทำลายมาแล้วกว่าหลายคนด้วยกัน ในช่วงเวลาแค่หึดใจเดียวนะครับดาบนินโลหิตก็กลับไปอยู่ในมือของยู่เฉิงไห่ดาบเล่มนี้นั้นดูไม่ได้เปลี่ยนแปลง อะไรมากจากเดิมและมันยังคงดูเหมือนกับดาบธรรมดาธรรมดาที่พบเห็นได้ทั่วไปโอ้สุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่เอ๋ยยู่เฉิงไห่จงอายู่ชิงไห่นะครับได้เลือกเลือกที่จะเรียกลูกน้องของตัวเองออกมาและพูดขึ้นต่อในทันทีว่า เก็บกวาดพวกมันซะรับทราบขอรับท่านเจ้าสำนักสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่นั้นรีบกระโจนลงจากรถม้าและไปจัดการผู้ที่เหลือทีละคนหลังจากได้รับคำสั่ง หลังจากทั้งสี่ไปจากรถม้าแล้วนะครับในตอนนั้นเองร่างอวตารแห่งร้อยวิถีร่างอวตารโลกุตระกายร้อยวิถีก็ได้รายเรียงกัน <coughs> ร่างอวตารพวกนั้นมีดอกบัวทั้งหมดอย่างน้อยหกกลีบซือวูหยาเคยได้ยินมาว่าสำนักทางใต้นั้นเป็นสุดยอดสำนักที่เป็นอันดับหนึ่งในยุทธภพแต่ถึงแบบนั้นเขาก็ไม่เคยคาดหวังมาก่อนเลยว่าสำนักของผู้เป็นศิษย์พี่ใหญ่จะแข็งแกร่งได้ได้ถึงขนาดนี้พลังลุกนี้นั้นเกินกว่าที่ซือวูหยาเคยคาดการเอาไว้มากนอกเหนือจากนั้นนะครับนอกจากสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่แล้วอยู่เฉิงไห่ยังมีสาวกอีกกว่าหลายพันคนอยู่ในสาว อยู่ในสำนักของตัวเอง ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายที่เป็นสาวกของเขาล้วนแล้วแต่เป็นผู้ฝึกยุทธที่เก่งกาจที่กระจายตัวไปทั่ว พื้นแผ่นดิน แค่จินตนาการถึงวิธีการที่ศิษย์พี่คนนี้ใช้ ดึงดูดเหล่ายอดฝีมือก็ เขานั้นอดไม่ได้ที่จะตกใจแล้ว ด้วยพลังวรยุทธ์ที่ยู่เฉิงไห่มีนะครับ มันทำให้สามารถ อ่า มันทำให้เขานั้นสามารถเคลื่อนย้ายสิ่งของรอบตัวได้ ด้วยพลังลมปราณของตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติ เฮ้อ สือวูหยานะครับ บัดนี้ถอนหายใจและได้ยิ้มจากนั้นพูดขึ้นในทันทีว่า โอ้โห ศิษย์พี่ช่างยอดเยี่ยมจริงๆ เฮ้อ เจ้าน่ะยกยอข้าเกินไปแล้วศิษย์น้อง มาเร็ว มาดื่มกันต่อเถอะ สูวูหยานะครับ ได้ตอบกลับไปอย่างรวดเร็ว ได้ศิษย์พี่ หลังจากนั้นนะครับ พวกเขาก็ได้ กินเหล้ากันไปต่อคนละจอกสองจอก สุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ก็ได้บินกลับมาที่รถม้าทีละคน ท่านเจ้าสำนักเราเก็บกวาดหมดทุกอย่างแล้ว เยี่ยมมาก อยู่เซินไทยพูดจบนะครับ ก็วางจอกเหล้าลง สุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ได้ถอยหลังไปด้วยความเคารพ สือวูหยาเองนะครับ ในเวลานี้ เขาก็ได้ยกมือขึ้นเพื่อที่จะขัดจังหวะสือวูหยาเอาไว้ อยู่เจิ้งไห่นะครับ ได้ยกมือขึ้นเพื่อ ขัดจังหวะสือวูหยาเอาไว้ เฮ้อ ข้าบอกได้เลยนะ ถ้าหากคนที่มาไม่ใช่เจ้าแล้วศิษย์น้องเจ็ด ข้าคงไม่เห็นด้วยแน่ที่จะเปิดกล่องใบนี้ แต่ในเมื่อคนที่มานั้นเป็นเจ้า มันก็ไม่มีเหตุผลใดเลยที่ข้านั้นจะไม่ไว้หน้าเจ้า ข้าจะเปิดกล่องใบนั้นให้ แต่ว่าอยู่เฉิงไห่นั้นได้หยุดพูดนะครับ ก่อนที่จะพูดต่อไป มันไม่ใช่วันนี้ เฮ้ ทำไมกันล่ะ สือวูหยานะครับ ได้ยินแบบนั้น ก็ได้ถามออกมาอย่างความงุนงง อีกเจ็ดวันให้หลัง ข้าจะเป็นคนส่งกล่องใบนี้กลับไปที่หุบเขาพยัคฆ์ของน้องแปดเอง ข้าจะได้ถือโอกาสไปเยี่ยมเยียนเจ้านั่นเป็นการส่วนตัวด้วย อยู่เฉิงไห่ตอบกลับมา สือวูหยาที่ได้ฟังคำตอบแล้วพยักหน้าอย่างเห็นด้วย โอ้ เป็นแผนการที่ดีเลยขอรับศิษย์พี่ ศิษย์น้องเจ็ด เจ้าเชื่อข้าอย่างนั้นเหรอ เออ ข้ารู้สึกวางใจได้เสมอ ถ้าหากศิษย์พี่ใหญ่ลงมือทำด้วยตัวเอง เพราะแบบนั้นข้าสือวูหยาเลยไม่เคยคิดสงสัยในตัวท่าน เขานั้นได้ตอบกลับไปอย่างเยือกเย็น อยู่เฉิงไห่ได้ยินคำตอบถึงกับหัวเราะออกมายกใหญ่ <coughs> คนที่ชื่นชมข้ามากที่สุดในใต้หล้านี้ เห็นมี เห็นเพียง มีเจ้าเพียงคนเดียวนี่แหละนะ ศิษย์น้องเจ็ดเอ๋ย <laughs> ไม่เอาหน้าศิษย์พี่ใหญ่ท่านก็พูดเกินไปแล้ว สือวูหยาตอบกลับมาพร้อมกับรอยยิ้ม หลังจากที่เขาพูดจบก็ได้ยืนขึ้นในทันทีรถม้าคันหนึ่งนะครับ ยังคงบินต่อไปมันกำลังมุ่งหน้าไปทางหุบเขาผิงตูสือวูหยานะครับมองไปทางข้างหน้าก่อนที่จะพูดขึ้นศิษย์พี่ใหญ่ข้ามีบางอย่างที่จะต้องไปทำต่อข้านั้นไม่อยู่รบกวนท่านแล้วเฮ้เฮ้เฮ้เอาเถอะแค่เรื่องเล็กน้อยข้าไม่ถือสาหรอกอยู่เฉิงไห่พยักหน้าตอบกลับมาเอาล่ะถ้าหากเจ้าพบกับศิษย์พี่รองของเจ้า บอกเจ้านั่นด้วยว่าถ้าหากมันว่างเมื่อไหร่ข้าอยากที่จะประมือกับมันสักหน่อยเออ ถ้าหากจะให้ดาบของเจ้าคมเจ้าต้องหัดควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ข้าคิดว่าเจ้านั่นก็เหมือนกับดาบของศิษย์ ข้าคิดว่า นั่นมันก็เหมือนกับดาบของศิษย์น้องรองนั่นแหละอยู่เฉิงไห่พูดออกมาอย่างช้าๆ ศิษย์พี่พูดถูกแล้วในการต่อสู้นั้นมันเหมือนกับการเล่นหมากรุกนั่นแหละการที่จะต้องเผชิญหน้ากับยอดฝีมือได้นอกจากมีวรยุทธ์อันสูงส่งแล้วต้องมีความสุขุมและเยือกเย็นหลังจากที่พูดจบนะครับสือวูหยาก็ได้ประสานมือทั้งสองขึ้น ข้าจะเป็นคนส่งข้อความนี้ให้กับศิษย์พี่รองเอง ไปได้แล้วอยู่เฉิงไห่โบกมือนะครับก่อนที่จะดื่มเหล้าต่อไป สือวูหยาที่เสร็จธุระก็รีบโดดลงจากรถม้าหลังจากนั้นเขาก็ได้หายไปในชั่วพริบตาฟุฟ เหล่าสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่นะครับที่ยืนอยู่ด้านหลังได้ก้าวออกมาอีกครั้งหนึ่งในผู้พิทักษ์ทั้งสี่นั้นได้คำนับก่อนที่จะพูดขึ้น เออท่านเจ้าสำนักชายคนนี้นั้นช่างเป็นคนที่เจ้าเล่ห์จริงๆเขาจงใจที่จะประจบท่านอย่างเห็นได้ชัดเลยข้าว่าท่านเจ้าสำนักนะควรระวังไว้ไม่ทันที่เสียงของผู้พิทักษ์คนนั้นจะพูดจบอยู่เฉิงไห่ก็ได้ใช้พลังสวงสวรรค์แห่งความมืดของตัวเองนะครับซัดเข้าใส่หน้าหกของผู้พิทักษ์คนนั้นตูมผู้พิทักษ์คนนั้นไม่แม้แต่จะกล้าโต้ตอบเขาที่มีร่างอวตารดอกบัวหกกลีบนั้นถูกซัดกระเด็นภายใต้การโจมตีนี้ในตอนนั้นนะครับเขาถึงกับกระอักเลือดออกมาผู้พิทักษ์คนนั้นได้แต่คุกเข่าก่อนจะพูดขึ้นเออได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วยท่านเจ้าสำนักข้านั้นพูดจาไม่ระวังเอง ฝ่ามือนั่นเป็นเพียงแค่การลงโทษเล็กๆน้อยๆศิษย์น้องเจ็ดนะไม่ใช่คนที่ยังเจ้านะจะไปตัดสินอะไรเขาได้หรอกผู้พิทักษ์ได้แต่ก้มหัวนะครับโดยไม่กล้าพูดอะไรกลับมาพวกเจ้าทั้งสี่เป็นลูกน้องที่ข้าเชื่อใจมากที่สุดแต่หากไม่ใช่เพราะความพยายามในฐานะที่ผู้อยู่เบื้องหลังถ้าหากไม่ใช่เพราะความพยายามในฐานะผู้ที่อยู่เบื้องหลังของศิษย์น้องเจ็ดพวกเจ้าคิดหรือว่าสำนักทางใต้ของเราน่ะจะมีชื่อเสียงได้แบบนี้ดวงตาของเราผู้พิทักษ์เบิกกว้างนะครับแต่ถึงแบบนั้นพวกเขาก็ไม่กล้าที่จะตอบอะไรกลับไปอยู่เฉิงไห่ส่ายหัวตัวเองหลังจากนั้นเขาก็ได้พูดออกมาด้วยเสียงที่แผ่วเบา นั่นไม่ใช่แค่การลงโทษธรรมดาเท่านั้นนั่นยังคงเป็นคำเตือนอีกได้อีกด้วยเจ้านะอย่าได้ดูถูกใครอีก ครับรับทราบแล้วท่านเจ้าสำนัก ตัดภาพมาที่ซือวูยาบ้างนะครับบัดนี้ตัวเขาได้มาถึงยังรถม้าของตัวเองเหล่าลูกน้องของเขารีบเข้ามารายงานอย่างพร้อมเพรียงกันเออท่านเจ้าสำนักดูเหมือนว่าสำนักทางใต้นั้นได้จัดการทุกคนระหว่างที่เมื่อไม่นานมานี้ทุกสิ่งทุกอย่างระหว่างเมืองหลวงกับระหว่างเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ไปยังหุบเขาผิงตู ทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่ตกเป็นของสำนักทางใต้หมดแล้วสือวูยายกมือขึ้น เอาน่า พวกเจ้าไม่ต้องเป็น พวกเจ้าไม่ต้องกังวลไป บางครั้งนะการต่อสู้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนอย่างเดียวหรอกนะ เพียงแค่คำพูดของคนเพียงคนเดียวอาจจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ ข้ามั่นใจว่าศิษย์พี่ใหญ่จะต้องเข้าใจเรื่องนี้ดี ศิษย์พี่นะไม่ได้ลงมือทำไปโดยไม่รู้อะไรหรอกนะ เออ แล้วเรื่องกองลึกลับล่ะ ท่านเจ้าสำนัก ข้าได้แต่หวังว่าศิษย์พี่จะเก็บมันเอาไว้ ในตอนนี้พวกเราได้ข่าวคราวของสำนักแห่งความบริสุทธิ์หรือไม่ เออ พวกเราได้มันมาแล้วขอรับ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่อง ตอนนี้ก็ปล่อยให้เรื่องมันเป็นไปก่อน ไม่ว่าจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะยังไงเราก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปยุ่งหรอก รับทราบขอรับท่านเจ้าสำนัก เรื่องในบางเรื่องนั้นอาจจะต้องการชนวนเพียงแค่น้อยนิด ยิ่งไปกว่านั้น ตามธรรมชาติแล้ว เรื่องไหนก็ตามนะครับ ที่จุถูกจุดชนวน มันจะดูสมจริงมากยิ่งขึ้น ท่านเจ้าสำนักพวกเราได้ข่าวใหม่มา คุณของเหวยสู้หยาน ในตอนนี้เดินทางมาถึงเมืองถังซีแล้ว ตรวจสอบต่อไป รับทราบ สือวูหยามองไปที่รถม้าของตนนะครับ ก่อนจะพูดว่า เอาละคราวนี้ข้าไม่อยากที่จะใช้รถม้า ข้าคิดว่าตัวเองอยากที่จะเดินสำรวจ ทั่วเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์มากกว่า เออ รับทราบ เหล่าสาวกทั้งหมดนะครับ ต่างก็ได้โค้งคำนับและถอยกลับ สือวูหยานั้นก็ยังคงเดินไปข้างหน้าที่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ต่อไป ณ เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ ในลานหน้าคฤหาสน์อันเงียบสงบของแม่ทัพช้างหนิง เหวยซู่หยานกำลังพักผ่อนอยู่บนเก้าอี้ตัวหนึ่งในตอนนี้เขากำลังดื่มด่ำกับความอบอุ่นของแสงอาทิตย์ ตัดสลับเหตุการณ์มาณอีกฝั่งหนึ่ง ณ เมืองถังซี บัดนี้สถานที่ที่อยู่ไม่ไกลจากภูเขาจินถิงซานก็ได้รายล้อมไปด้วยเหล่าทหารของชายที่ได้ชื่อว่าเหวยซู่หยานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาละสิ พวกเขานั้นคิดที่จะมาทำสงครามกับจินถิงซานงั้นเหรอ หรือแท้ที่จริงแล้วพวกเขามีเป้าหมายอะไรกันแน่ เดี๋ยวก็มาติดตามต่อได้ในตอนหน้านะครับ วันนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ อี พี นี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากองทัพที่ส่งมามันจะได้ฉะกับลู่โจหรือเปล่า โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ